สวัสดีครับพบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้มาเอาใจแฟนๆที่อยากได้กระบะ4ประตูยกสูงเกียร์ auto กันบ้างดีกว่าวันนี้ปีใหม่ไมล์ก็น้อยขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2021 Toyota Hilux Revo 2.4 Mid Prerunner auto 4 ประตูไมล์ 10,000 โตโยต้า Hilux Revo ครับสุดยอดรถกระบะขวัญใจคนไทยฮะขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนแล้วก็อะไหล่ถูกอะไหล่หาง่ายกลไกง่ายไม่ซับซ้อนทนไม้ทนมือครับความพิเศษของเขานะฮะตัวนี้เป็นรถบ้านมือเดียวเท่านั้นเองนะฮะแล้วไมล์น้อยมากๆเลยหมื่นกว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะฮะ 2.4 Mid Prerunner 4 ประตู auto ไมล์ 10,000 ออกห้างป้ายแดงนะ 935,000 บาท เป็นปีผลิต 2021 แท้เลยเป็น Minor Change ตัวนี้เขาเรียกหน้าบึ้งนะฮะเป็นยกสูงเรียกว่าขับได้ทุกสภาพพื้นผิวเป็นเกียร์ auto ที่ขับได้ทั้งชายหญิงเพราะฉะนั้นการใช้งานครอบคลุมทุกอย่างเลยใช้ส่วนตัวใช้ทั่วไปใช้ขนของใช้ท่องเที่ยวได้หมดเลยนะฮะรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีต่อตอไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 10,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคานะครับ วันนี้เพิ่งล้างเสร็จเมื่อสักครู่นี้เลยนะรีบมารีวิวกันเลยเรียกว่ามีคนแย่งกันแน่นอนนะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามาสวยขนาดไหนไปดูด้านหน้ากระจังหน้ากันก่อนตัวนี้จะเป็น Minor Change ปี 21 นะฮะหน้าบึ้งบึ้งจริงๆ <laughs> ด้านล่างจะเป็นสีดำเงานะฮะด้านบนจะเป็นโครเมียมตรงกลางก็จะเป็นพลาสติกสีดำเงานะฮะโลโก้มาสวยใหญ่เต็มฝ่ามือเลยนะฮะไฟหน้าฮะตัว Mid รองท็อปก็ยังได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ Daytime LED โคมไฟใสปิ๊งเลยฮะไมล์หมื่นกว่าโลเท่านั้นเองมีไฟตัดหมอกให้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ด้วยนะฮะ ด้านหน้าเซ็นเซอร์ อยู่นี่ <laughs> ไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยโคมไฟสวยใสปิ๊งเลยนะฮะล้างขึ้นมาแล้วสวยมากฝากระโปรงมาด้วยสีขาวออกแดดเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกายเคาะไปยังบางซะด้วย กันชนโดยรวมสวยนะมีถลอกนิดเดียวด้านขวาพอจะเก็บเป็นหย่อมๆได้ด้านล่างนิดหนึ่งตรงนี้ เดี๋ยวเก็บเป็นหย่อมๆบริเวณนี้ให้ละกันส่วนที่เหลือขัดเอานะด้านบนขัดปลายได้นะฮะช่วงล่างด้านหน้า มุดลงไปเดิมหมดนะฮะไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมไม่มีชนอะไรมาต่อแถบขวากันเลยนะฮะคันนี้เจ้าของเดิมมีใส่ตัวซุ้มล้อไอ้กาบพลาสติกสีดำมาด้วยนะเท่มากเลยนะตัดกับตัวรถสีขาวแล้วโอ้โหดูหล่อมากๆน้องๆร็อกโคเลยนะหล่อไม่แพ้กันสวยมากครับสีสันแถบขวาสวยทุกชิ้นเลยนะฮะเพราะว่าจอดอย่างเดียวหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองโอ้ยเคาะไปผิวดีมากผิวบางใสกิ้งเลยนะฮะ โอ้เคาะไปนี่แถบนี้นี่บางทุกชิ้นเลยแต่ผิวเดิมโรงงานแน่นอนนะฮะบันไดของเดิมโรงงานยังสวยดูดีมือจับโครเมียม Smart Entry ไม่มีนะตัว Mid จะไม่ได้มี Smart Entry นะฮะเจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยกระจกข้างเป็นโครเมียมเท่ๆพร้อมไฟเลี้ยวหลังคายังสวยดูดีนะครับเคาะไปยังบางๆเดิมๆโรงงานเลยล้อก็สวยมากเป็นล้อแม็กลายเดิมโรงงานนะฮะหน้าเงาร่องดำนะครับสวยมากไม่มีถลอกอะไรนะฮะยางเป็นยางติดรถมาจากโรงงานนะฮะ Bridgestone Dueler นะฮะเบอร์ 265 60 R18 วิ่งไปหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองยางพร้อมตัวรถปี 21 นะฮะเพราะฉะนั้นดอกต้องสวยแน่นอนเพราะว่าวิ่งน้อยหมื่นกว่าโลดอกยังลึกยังสวยยังนิ่มยังคมได้อีก3ปีสบายๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อหลังดัมเบรกนะฮะแม็กหลังสวยมากไม่มีเบียดฟุตบาทไม่มีถลอกอะไรเลยเนียนๆครับยาง Bridgestone ปี 21 พร้อมตัวรถดอกเต็มๆลึกๆได้อีก2หรือ3ปีได้สบายๆแชสซีสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแล้วก็มองเห็นเลขตัวถังง่ายๆเลย MR0JB ลงท้ายด้วย 31842 43 นะครับประตูหลังขวาเปิดมาแล้วนะครับขอบยางกันก่อนเหนียวมากปึ๊บเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบซอกประตูด้านในสวยแห้งเดิมหมดไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไรเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาและเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกประตูน็อตเดิมไม่มีขยับน็อตเดิมไม่มีถอดสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามทุกแผ่นอยู่ครบเสาด้านหน้าขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอึ๊บสวยงามตลอดทั้งแถบเลยนะฮะซอกด้านในแห้งสนิทเดิมหมดแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับอะไร ด้านหลังคันนี้เจ้าของเดิมมีใส่ตัวฝาปิดท้ายมาด้วยนะฮะขอบคุณมากตัวนี้ก็น่าจะเป็นหมื่นเหมือนกันนะฮะยี่ห้อ Roller Master นะทีนี้สายท่องเที่ยวก็ไม่ต้องกังวลและเวลาฝนตกนะฮะปิดได้เลยกันน้ำเข้าได้นะฮะด้านหลังมีฟิล์มไล่ฝ้าเรียบร้อยนะฮะพื้นปูกระบะของเดิมนะฮะ ตั้งแต่ออกหน้าโชว์รูมก็สวยมากดูแล้วก็ไม่ได้บรรทุกอะไรมากมายยังดูดีมากๆเลยฝาท้ายไฟท้ายสวยนะฮะ ฝาท้ายเรียบร้อยสีสันโอเคสวยนะมีกล้องหลังด้วยนะไฟท้ายซ้ายขวาสวยสมบูรณ์เลยนะครับกันชนด้านหลังก็ของเดิมโรงงานเนาะมีเซ็นเซอร์หลังมาด้วย4จุด นะฮะ เรียบร้อยสวยเลยมุดกันหน่อยนะครับ ล้อไหลยังอยู่ดีแหนบแชสซีเพลาล้อเดิมๆหมดนะครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม ฝากระโปรงท้ายเปิดออกมาตึ้งด้านหลังรูกลมคมกริบ CL คมคมด้านขวา CR คมคมเม็ดอาร์คสวยงามพื้นปูกระบะสวยมากภาพรวมแถบซ้ายกันต่อนะฮะสีสันแถบนี้ก็สวยใช้ได้ ผิวดีนะคันนี้ค่อนข้างเดิมเลยไมล์หมื่นกว่าโลเคาะไปโอ้สวยใสมากเลยนะฮะ สวยเลยนะฮะกระจกข้างโครเมียมมีไฟเลี้ยวเท่ๆมือจับโครเมียมนะฮะแถมฟิล์มแถมกันสาดมาให้เราแล้วด้วยบันไดของเดิมโรงงานสวยมากล้อหน้าซ้ายก็สวยเช่นกันไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรเลยด้านหน้าซ้ายใหม่กว่าเพื่อนเลยปี24น่าจะเคยเปลี่ยนมาเส้นหนึ่งนะฮะหน้าซ้ายจะใหม่กว่าเพื่อนนะดอกสวยแต่ว่าเบอร์เดียวกันลายเดียวกันนะฮะก็เส้นนี้จะอยู่ได้อีกยาวแชสซีซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อหลังซ้ายนะฮะแม็กก็สวยเช่นกันเรียกว่า4ล้อนี่แม็กสวยหมดเลยยางพร้อมตัวรถนะปี21นะฮะก็ดอกยังสวยยังลึกใช้ได้ใช้กันยาวๆนะครับซุ้มล้อแชสซีสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมประตูหลังซ้ายเปิดออกมาขอบยางยังเหนียวมากเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงาม ผ้าสาวกลางซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในหัวน็อตเดิมไม่มีขยับน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับอะไร เสาหน้าซ้ายดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแถบเลยซอกด้านในเดิมหมดแก้มซ้ายก็น็อตเดิมไม่มีขยับนะครับภาษีหมดมีนาไปตามนี้ก่อนละกันนะฮะกระจกเดิมของโตโยต้าเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันไปตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,400 ซีซี 150 แรงม้าเกียร์ auto 6 speed นะฮะประหยัดถึง 14 โลลิตรเลยได้ไมล์น้อยฮะ 18,000 โลโอ้โหสุดยอดโครงสร้างเดิมหมด ซอกในฝั่งขวานะตัว R คมคมเม็ดอาร์คสวยงามน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับเบ้าโช้คแห้งสนิท นะมีเบรก ABS ด้วยซับในแห้งเดิมรูกลมคมกริบครับแก้มขวาเดิมสติ๊กเกอร์เรียบเนียนสวยงามคานขวาคานกลางเดิมซุ้มล้อสวยแห้งเดิมเลยคานฝั่งขวาเดิมแห้งสนิทรูกลมคมกริบคานหน้ารุ่นนี้ด้านขวาจะต้องมีอักษร R คมๆมีลูกศรชี้เข้าด้านในนะฮะเป็นเอกลักษณ์ของพวก Revo นะหม้อน้ำเดิมของโตโยต้าฝั่งซ้ายตัว L คมคมคานฝั่งซ้ายรูกลมรูคมแบตเตอรี่ถ้าเกิน6เดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยถ้าไม่เกิน6เดือนไปตามนี้ซุ้มล้อแห้งสนิทสวยงามเดิมหมดเลยนะแก้มซ้ายซับนงซับในเดิมหมดสติ๊กเกอร์อยู่ครบแผ่นเพจรุ่นนี้อยู่ซ้ายนะฮะเรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะอะไรเลขเครื่อง 2GD เลขตัวถัง MR0JB ลงท้าย 318 42 43 เครื่อง 2,400 ซีซีซอกในด้านซ้ายตัว L คมๆน็อตเดิมๆฝาโปร่งน็อตไม่ถอดไม่ขยับไม่สะเทือนด้านใต้แห้งสนิทเลยนะครับรูกลมคมกริบสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นทุกจุดเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามสติกเกอร์เนียนทุกแผ่นอยู่ครบทุกแผ่นแนวซิลิโคนเดิมตรงเป๊ะฝาโปร่งน็อตไม่ถอดไม่ขยับฝาแท้สลักโตโยต้าโอ้สุดยอดไมล์น้อยหมื่นกว่าโลเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กัน โอ้โห ไมล์น้อยหมื่นกว่าโลนะสภาพห้องเครื่องใสปิ๊งเลยเดี๋ยวไปดูด้านในกันต่อครับก็จะได้เบาะไฟฟ้าที่คนขับ1ตัวนะฮะแล้วก็ได้เบาะหนังของเดิมโรงงานนะฮะสภาพสวยมากเป็นเบาะหนังสีดำได้สีเทาเนียนกริบเลยกับไมล์หมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะครับแผงประตูก็ของเดิมโรงงานทั้งหมดนะฮะพลาสติกสีดำหนังสีดำพลาสติกด้านที่เป็นกาบสีเทานะฮะฟิล์มเป็นกาเซียเซรามิกไฮเปอร์ S05 สวยมากขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะครับประตูหลังขวาฟิล์มสวยแผงประตูเนียนใสไร้ริ้วรอยนะครับตัวเบาะด้านหลังก็สวยเช่นกันของเดิมโรงงานหมดนะฮะเนียนกริบเลยหัวหมอน3ตำแหน่งรูติดตั้งคาร์ซีทมีเรียบร้อย แต่รู้สึกแอร์หลังไม่มีนะสำหรับตัวรองท็อปไม่มีแอร์หลังให้นะฮะที่เท้าแขนตรงกลางมีที่วางแก้วน้ำให้ตัวเบาะยกได้นิดนึงนะฮะด้านล่างก็จะไว้เก็บของเล็กๆน้อยๆนะเดี๋ยวลองนั่งกันตอนนี้ถอยเบาะคนขับสุดแล้วนะครับเพื่อจะดูว่านั่งสบายไหมรุ่นนี้ดีนะมีมือจับช่วยในการขึ้นลงด้วยก็ขึ้นไม่ยากนะครับขึ้นมาแล้วเหลือๆเลยครับเข่าไม่ติด คนตัวใหญ่คนตัวยาวนั่งสบายๆองศาการเอนนั่งได้สบายกว่าแคปนะแต่อาจจะไม่ได้สบายเหมือน Fortuner มันลงได้แค่นี้แต่ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ อารมณ์ประมาณเหมือนนั่งรถเก๋งทั่วไปนะฮะเพดานก็โอเคนะพอดีพอดี คล้ายๆรถเก๋งก็ไม่ได้เตี้ยมากนั่งแล้วก็โอเคก็เรียกว่าใช้งานทั่วไปได้อยู่นะฮะตัวเบาะเป็นอะไรที่สวยมากนะฮะเพราะว่าไมล์เขาน้อยจริงๆเนียนกริบเลยแผงประตูก็สวยมากแต่สภาพสวยฟิล์มกราเซียสวยๆตัวเบาะฝั่งซ้ายยกได้นิดหนึ่งนะด้านในจะเป็นที่เก็บอุปกรณ์นะฮะเราจะเห็นโครงสร้างด้านล่างเลยว่าเดิมหมดนะไม่มีน้ำท่วมอะไรนะครับแผงประตูหน้าซ้ายก็สวยอีกแล้วเนียนกริบนะฟิล์มสวยๆเลยนะเบาะไฟฟ้าคนขับ1ตัวฝั่งซ้ายปรับด้วยมือ หนังเดิมเนื้อเดิมโรงงานทุกชิ้นโอ้โหเนียนมากสวยกริบกริบไปลองขับกันตัว Mid ต้องกุญแจยังต้องเสียบอยู่แต่กุญแจสำรองมีให้นะฮะ มีมือจับด้านหน้าช่วยขึ้นลงด้วยนะครับ สตาร์ทขึ้นมาแล้วโอ้โหไมล์น้อยเวอร์ 18,000 โลเท่านั้นเอง น้อยจริงๆนะ ดูกราฟิกกันเล็กน้อย 18,000 โลโอ้โหน้อยสุดๆเปิดแอร์กันก่อนนะฮะตัว Mid ก็จะเป็นแอร์บิดแบบเนี้ย นะถ้าตัวท็อปตัว high จะได้แอร์ดิจิตอลอันนี้จะเป็นแอร์บิดนะครับเหมือน Entry เรื่องเย็นหายห่วงฮะเย็นฉ่ำเลยปรับความแรงได้4ระดับแอร์ auto ไม่มีนะฮะปรับได้3ทิศทางไล่ฝ้าหน้าหลังมีนะฮะคอนโซลเป็นสีดำพลาสติกแข็งๆสวยมากเนียนกริบเลยตัดกับพลาสติกสีเทาสว่างด้านล่างดูสวยจริงๆแล้วก็ได้หน้าจอแบบนี้เลยนะฮะตัว Mid เป็นจอระบบสัมผัสมาพร้อมภาษาไทยนี่ดูเลยประหยัดถึง 14.1 กิโลเมตรต่อลิตรนี่เจ้าของเดิมทำไว้นะครับ เล่นได้หลายอย่างอยู่นะ มีแอปพลิเคชันเยอะแยะมากมายเชื่อมต่อ Smart Device Link เล่นเพลงจากมือถือได้นะบลูทูธอะไรได้หมดนะเครื่องเสียงตุ๊ดตุ๊ดแต๊ดแต๊ดอะไรเยอะแยะมากมายนะแล้วก็กล้องหลังก็มีให้ในตัวตามสเปคโรงงานจอมาแบบใหญ่โตมาพร้อมเส้นกะระยะนะครับด้านล่างจะมี power outlet ให้ซ้ายขวาเลยนะฮะแล้วก็มี USB AUX ให้นะครับที่วางแก้วน้ำตรงกลาง2เนาะเกียร์เป็น auto 6 speed นะฮะอันนี้เหมือนตั้งแต่ตัวรุ่นแรกๆเลยก็มี power mode แล้วก็ eco mode ประหยัดน้ำมันเนาะแล้วก็หัวเกียร์สวยมาก เนียนกริบเลยนะฮะมี manual mode เพิ่มลดเกียร์ได้นะครับเบรกมือก็ทั่วไปตามสไตล์กระบะเนาะที่เท้าแขนเป็นหนังนุ่มๆเลื่อนไม่ได้นะ ด้านในจะโล่งๆไม่มีรูอะไรให้พวงมาลัย ไม่มี Cruise Control นะฮะถ้าตัว High ถึงจะมีอันนี้ตัวรองตัว Mid ก็จะมีเฉพาะ Multi Function เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์ นะโลโก้สวยเนื้อพวงมาลัยเนียนกริบเลยนะสวยมากปรับได้กี่ทิศทางมาดูลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังครบ4ทิศทางกระจกไฟฟ้า4บาน auto คนขับ1บาน central lock มีกระจกข้างปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้าด้วยนี่แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำด้านขวาด้วยดีมาก นะครับแล้วก็มีระบบควบคุมไม่ใช่อะไรปุ่มเปิดปิดเซ็นเซอร์หลังโอเคกระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกคันนี้โตโยต้าแถมกล้องบันทึกด้านหน้ามาแล้วไปตามนี้ได้เลยด้านบนมีช่องเก็บแว่นให้พร้อมไฟส่องสว่าง คู่หนึ่งด้านหน้าตรงกลางอีกหนึ่งดวงที่บังแดดสีเทาขวาเรียบซ้ายมีกระจกให้1บานเพดานสกลาดสีเทาสวยมากเนียนกริบเลยไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับสวยมากเก๊ะซ้ายเป็น2ชั้นด้านบนจะมี cool box นะเปิดให้แอร์ไหลเข้ามาได้ไว้วางเครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆด้านล่างก็ไว้ใส่คู่มือทั่วไปยังมีให้ครบเลยนะฮะ อ่ะ สำเนารถกันนิดนึงแล้วกันนะ รุ่นนี้ปีผลิต 2021 แท้นะฮะ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะฮะ เลขเครื่อง 2GD 8797363 ตัวถัง MR0JB ลงท้ายด้วย 3184243 นะฮะ จดทะเบียน 2565 โอ้ จดปี 2022 เลยนะ สีขาวเดิมโรงงานนะฮะ รถบ้านมือเดียว ผ่อนกับ Toyota Leasing นะฮะ อ่ะ ไปลองขับกันดีกว่านะ ไป เครื่อง 2.4 ผมว่าเหลือๆแล้วนะฮะ สำหรับโฉมนี้มี 2.8 ด้วยแต่ผมว่า 2.4 ก็พุ่งมากแล้วอะพุ่งจริงๆผมเบรกอยู่ช่วงล่างยังแน่นเครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบนะฮะใช้ได้เลยมีกล้องหลังให้มาแบบใหญ่สะดวกมากนะฮะ พวงมาลัยก็จะแน่นๆหน่อยนะไม่ได้เบามากเพราะว่ามันเป็นกระบะนะฮะแต่ก็ไม่ได้หนักก็โอเคเหมาะสมกับตัวถังมัน ก็เหมาะสำหรับงานบรรทุกหรือว่าวิ่งทางไกลใช้ความเร็วสูงเนาะ ก็ค่อนข้างเสถียรจับง่ายนะคุมรถง่ายค่อนข้างมั่นใจหาวงเลี้ยวกันหน่อยฮะมาดูรถยาวๆแบบนี้สิกลับรถในพื้นที่แคบๆความคล่องตัวเป็นอย่างไร ป๊าบเหวี่ยงไปเลย พ้นไหม พ้นไหม <laughs> อาจจะต้องชะลอนิดหนึ่งเนาะเพราะว่ารถเขายาวจะไปเหวี่ยงเหมือนรถเก๋งไม่ได้เดี๋ยวเสาจะหายนะครับป๊าบค่อยๆไป ปื๊ดปื๊บพ้นแบบเสียวๆเนาะปึ๊บอีกขยักนึงไหวไหมไหวไหม ไหวไหมไหวไหมไหวไหม คิดว่าพ้นไหมครับพ้นไหมพ้นพ้นแบบเสียวๆพอดีพอดีวงเลี้ยวอาจจะไม่ได้แคบมากนะเพราะเขาเป็นกระบะนะแล้วตัวถังมันยาวแต่ว่ายังพอกลับรถในพื้นที่แคบๆได้โดยไม่ต้องโยกนะฮะ โอเคจุดขายวิ่งไกลงานบรรทุกดีช่วงล่างดีลุยได้ทุกสถานการณ์เป็นตัวยกสูงนะฮะเพราะฉะนั้นการใช้งานค่อนข้างหลากหลายและครอบคลุมเรียกว่าใช้ครอบจักรวาลเลยใช้ส่วนตัวทั่วไปใช้ขนของใช้ท่องเที่ยวได้หมดแล้วเป็นเกียร์ auto ขับได้ทั้งชายหญิงนะครับแล้ววันนี้ไมล์ 18,000 บอกเลยไม่ได้มาบ่อยๆใครเล็งอยู่อย่าช้าไปดูราคากัน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับใครที่กำลังมองหากระบะ4ประตูยกสูงเกียร์ auto บอกเลยคันนี้ห้ามพลาดจริงๆเพราะว่าไมล์น้อยสุดๆเลยนะ 10,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองรถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยครับเป็นตัวรองท็อปนะฮะหรือว่า 2.4 Mid Prerunner เกียร์ auto โอ้โหบอกเลยคุ้มจริงๆราคาตัวนี้รถใหม่ป้ายแดง 935,000 บาท Walk in ราคาหน้าร้านเราขาย 679,000 บาทพิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดเลยครับเหลือเพียง 59,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิม นอกจากนี้เรายังมี warranty ให้ด้วยนะครับ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปี หรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับเช่นเดิม เดี๋ยวเอาเข้าศูนย์โตโยต้าให้ด้วยนะฮะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เป็นลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย รถสวยไมล์น้อยห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะ รีบ add ไลน์เลยด้านล่าง ID Line @19SP ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ ก็ไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com